มาเร็ว มา
เฮ้ยพ่อล้วน
มา
แม่แสนพ่อล้วน
มา
นู่นนู่นนู่นสาวใหญ่ไปแล้ว มาหาพ่อแล้วน้องดวงหาพ่อแล้วลูกแล้ว
มา
สวัสดีค่ะสวัสดีแม่ๆนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพี่รุ่งฟ้าน้องดวงใจน้องดาวพระศุกร์นะคะ นี่เราก็จะไปอาบน้ำกันนะคะแม่ๆอาบน้ำช่วงบ่ายกันนะคะแม่ๆค่ะอากาศร้อนๆเลยนะคะวันนี้ อย่าเดินเร็วสิคะแม่ โอ้ย พี่รุ่งนะพ่อล้วนดูพี่รุ่งไว้
เอา เดินมามา มา มาเร็ว มา
พี่รุ่งพ่อล้วนพี่รุ่ง
มา
ดูพี่รุ่งดูพี่รุ่งพี่รุ่ง พี่รุ่งอย่าชวนน้องสิพี่รุ่ง เป็น ครั้งแรกของน้องดวงนะคะที่ ไปเรียนกลับมานะคะเราก็จะพาน้องดวงไปอาบน้ำนะคะน้ำมูลนะคะไปเล่นน้ำมูลค่ะแม่ๆหลังจากที่ไม่ได้ไป เล่นน้ำมูลนานแล้วนะคะ
2 เดือน
2 เดือนแล้วนะคะน้องดวง
เดือนเต็ม
เดี๋ยวจะพาน้องดวงไปเล่นน้ำมูลนะคะแม่ๆว่าจะยังไงเนาะค่ะ ดูการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาของน้องดวงใจนะคะแม่
มา
ๆกลับมาจากโรงเรียนนะคะจะเรียบร้อยกว่าเดิมไหมคะแม่ๆยังไม่รู้ว่าเขาจะยังไงเนาะค่ะคุณแม่ระหว่างที่อยู่กับแม่นะคะแล้วก็
มาเร็ว เดินนะ
กลับมาจากโรงเรียนนะคะ
มา
จะพากันมุ่งหน้าไปไหน <laughs> ไม่ได้พาไปจ่ายตลาดนะคะ
มามาเดินนะ มาเดิน เดินมาเนี่ย
ดูค่ะแม่ๆมุ่งหน้าไปไหนนั้นไม่แสนรัก
เดินมา มาเนี่ย
แม่แสนพาไปอาบน้ำ
มา ไปตลาดมา
ไม่ได้ไปตลาดมาแล้ว
มา มา
มากันแล้วค่ะ มากันแล้วสาวๆของเราค่ะแม่ๆ
มา มา
ค่อยเดินลงมานะคะ นำหน้าด้วยแม่แสนรักนะคะน้องดาวพระศุกร์ น้องดวงใจพี่รุ่งฟ้านะคะแม่
มาเร็ว มา
เฮ้ยเฮ้ยพ่อล้วน
มา
แม่แสนพ่อล้วน
มาเดิน
แม่แสน
เนี่ย
แม่แสนนี่ยังไงฮะ มายิงดวงมาทางนี้ลูกมา
มา มาเร็วมา
มาดูกัน ที่น้องดวงไม่ได้อาบน้ำตั้งนานแล้วนะคะแม่ ไม่ได้อาบน้ำมูลเล่นน้ำมูลอย่างนี้นานแล้วค่ะอู้ยิงดวง <laughs> ว่ายังไงนะยิงดวง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดูค่ะโอ้ยพ่อลงไปก่อนเขาเลยพ่อลงก่อนเขาเลยไปเล่นน้ำกับพ่อเลยดูว่าใครจะไปเล่นน้ำกับพ่อก่อนเขาค่ะ
มาเร็วมา
จิมอนก็ไม่ได้มาด้วย มาเล่นน้ำกับพ่อเร็ว ใครจะไปเล่นน้ำกับพ่อเร็วเร็ว แล้วใครจะไปเล่นน้ำกับพ่อ ไปพี่รุ่ง ไปแล้วพี่รุ่งไปแล้ว นู่นนู่นนู่นสาวใหญ่ไปแล้ว มาหาพ่อแล้วน้องดวงหาพ่อแล้วลูกแล้ว น้องดวงไปเล่นน้ำกับพ่อแล้วลูกแล้ว มา
มาถอยมา
ไปน้องดวงไปเล่นน้ำกับพ่อไปลูกไป
ไป
ไปไปไป
ถอยมา
พ่อ
มา มาเร็ว ถอยมาลุงมา
พอเด็กพี่รุ่งน้องดวงไป
มา มาเร็วมา
ไปเล่นน้ำก่อนน้องดวงยังไม่ถูกน้ำเลย พ่อเรียกแม่แสนลงหน่อยนั่น น้องดวงด้วยพ่อน้องดวงด้วย
เอา เอา ฮบนอนลง เอา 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 เอานอนลง แดนเอา เอา
อย่าปีนเถอะเด้อน้องดวงอย่าปีนน้องละยิงดวงอย่าปีนน้องนะลูก
นอนลง
น้องดวงจะปีนน้องค่ะแม่แม่ อีลาอย่ากอดน้องยิงดวง ตกใจพ่อละพ่อเอ้ย ลูกๆนี่ตกใจพ่อนี่ล่ะ
นอนลง นอนลง